สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิป random นะคะ กับหัวข้อ เขาอยากถามคุณว่า เขาคนที่คุณนึกถึงอยู่ในตอนนี้นะคะ ใครก็ได้ที่คุณกำลังคิดถึงอยู่ นึกถึงหน้าเขาเอาไว้นะ แล้วเดี๋ยวเรามาเปิดไพ่ดูกันนะคะ ว่าเขาคนนั้นเนี่ย มีอะไรอยากจะถามคุณ มีอะไรสงสัย มีอะไรคาใจ โอ้โห เธอยัง เธอยังเจ็บปวด ยังเสียใจอยู่หรือเปล่า ตอนนี้ ความรู้สึกเดิมๆ ที่ฉันเคยทำร้ายเธอ เคยทำให้เธอเสียใจเนี่ย เธอลืมไปแล้วหรือยัง เธอดีขึ้นหรือยัง ตอนนี้คงมีคนเข้ามาในชีวิตของเธอมากมายเลยใช่ไหม เธอคงมีตัวเลือกเยอะแยะเต็มไปหมดเลย มีใครพอที่จะเข้าตาหรือว่าถูกใจเธอแล้วหรือยัง เธอสนใจใครแล้วหรือยัง เธอเริ่มคุยเริ่มสานสัมพันธ์กับใครไปแล้วหรือยัง ระหว่างเราสองคนเนี่ย มันคงเป็นไปไม่ได้แล้วใช่ไหม เธอตัดสินใจแล้วว่า เราคงจบกันแค่นี้ใช่ไหม หรือว่าเราจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมอีกไม่ได้ใช่ไหม เธอคงรู้สึกแย่ รู้สึกไม่ดีกับฉันมากๆเลย เธอคงตัดสินใจแล้วสินะ มันคงไม่มีอีกแล้วใช่ไหม ผู้อ่านไม่รู้นะว่าเขา เขาทำร้ายหรือทำอะไรกับคุณเอาไว้ ทำอะไรให้คุณเสียใจ ถ้ามันเป็นเรื่องร้ายแรงอะไรอย่างเงี้ย มันก็ไม่ผิดหรอกเนาะ ถ้าคุณจะเปลี่ยนใจหรือว่าอยากจะ move on เธอยังคิดถึงฉันอยู่ไหม เธอยังมีฉันอยู่ในใจอยู่หรือเปล่า ฉันรู้นะว่าเธอเนี่ย พยายาม พยายามที่จะลืม พยายามที่จะ รักษาใจตัวเอง พยายามที่จะ move on แต่เธอ แต่เธออาจจะยังคิดถึงฉันอยู่ และการที่คิดถึงฉัน มันก็ทำให้เธอเจ็บปวด ทำให้เธอเสียใจใช่ไหมล่ะ เขารู้นะว่าคุณน่ะ ยังมีเขาอยู่ในใจ ยังคิดถึงเขาอยู่ ถึงคุณจะพยายาม พยายามที่จะเข้มแข็ง พยายามจะลืม พยายามที่จะแบบ move on ออกจากเขาอะ แต่คุณก็ ก็ยังคิดถึงเขาอะค่ะ แล้วก็ยัง ยังเป็นแบบนี้อยู่อะ คือคิดถึง คิดถึงแบบเจ็บปวด คิดถึงแบบ มันไม่ได้มีความสุขขนาดนั้นน่ะ มันไม่ได้เป็นความรู้สึกที่คิดถึงแล้วยิ้ม อะไรอย่างเงี้ย เป็นคิดถึงแบบกังวล คิดถึงแบบ เสียใจอะ แบบเศร้า แบบปวดหัว แบบนอนไม่หลับอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเขารู้ อืม เขารู้ว่าคุณเป็นแบบนี้ เขาถามว่ายังเป็นแบบนี้อยู่ใช่ไหม รู้ดีเนาะคนเนี้ย การที่เธอไปจากฉันเนี่ย การที่เธอยอมแพ้หรือว่าหันหลังให้ฉันเนี่ย เธอมีความสุขไหม เธอคงคิดอยากจะไปเริ่มต้นใหม่กับใครสักคน แล้วก็มีความสุขจริงๆสักทีใช่ไหม เธอถึงเลือกที่จะไปจากฉัน เพราะเธอไม่ต้องการฉันแล้วใช่ไหม เธอต้องการคนใหม่ เธอต้องการที่จะเริ่มต้นกับคนใหม่ คนอื่น เพราะฉัน มันเคยทำไม่ดีกับเธอ ฉันเคยทำให้เธอเสียใจ ฉันเคยใจร้ายกับเธอใช่ไหม ฉันเคยเอาแต่ใจตัวเองใช่ไหม เธอถึงเลือกที่จะไปจากฉัน เธอถึงอยากที่จะมีคนใหม่ที่ไม่ใช่ฉัน เพราะคิดว่าคนใหม่คงจะทำให้เธอมีความสุขมากกว่าฉัน ใช่ไหม อ่ะ ประมาณนี้แหละนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูไพ่ข้อความเพิ่มเติมนะว่า เขา มีอะไรอยากจะบอกหรืออยากจะถามคุณอีกไหม เป็นการ์ดข้อความนะคะ I'm alone อ่ะ <laughs> เขาบอกคุณว่าตอนนี้อ่ะ ฉันอยู่คนเดียวนะ เปล่าเปลี่ยวหัวใจ I dream about you ฉันฝันถึงเธอด้วยแหละ You can't be replaced by anyone ไม่มีใครแทนที่เธอได้ อืม ประมาณว่าเหมือนรู้ตัวในวันที่สายไปอะไรอย่างนี้หรือเปล่า ออกแนวจะง้องอนอยู่เหมือนกันนะเนี่ย I wish you were here ฉันอยากให้เธออยู่ตรงนี้ Sometimes silence is a really good answer คุณอาจจะเงียบใส่เขา ห่างหายเขาไป เขาติดต่อคุณแล้วคุณไม่ตอบอะไรอย่างนี้หรือเปล่า เขาก็เลยรู้สึกว่า โอเค นี่มันคงเป็นคำตอบแล้วล่ะ คุณคงไม่อยากได้เขาอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ย หรือเปล่า หรือบางคนก็มีการบล็อกกันอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม We meet at the wrong time and the wrong place เราเจอกันผิดที่ผิดเวลา โห I love you มาพูดตอนนี้สายไปหรือเปล่า <laughs> It's my fault อ่ะ ยอมรับผิดด้วยนะคะ เป็นความผิดของฉัน การข้อความเนี่ยไม่มีอะไรจะถามนะ มีแต่คำบอกเล่านะคะ นี่คือความในใจที่เขาอยากบอกคุณ โอเค เรื่องนี้ ตรงกับใครหรือไม่ตรงกับใคร โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ มันอาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ เพราะว่าเป็นการอ่านไพ่แบบแรนดอมนะคะ ไม่ใช่ดวงส่วนตัวของใครคนใดคนหนึ่งนะ เพราะฉะนั้น ฟังแล้วก็ ให้ใช้วิจารณญาณ แล้วก็ถ้าฟังแล้วรู้สึกไม่สบายใจก็อย่าไปอินเกินไปนะคะ ให้ปล่อยปล่อยทิ้งไปเลยนะ โอเค ก็จบการอ่านไพ่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกัน แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ